ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะได้มาประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ หลังจากเรื่องงานพระพุทธบาทหนองจอกนะครับ เมื่อวันตี้ 10 นะครับ เฮาก็ได้มาประชุมกั๋นตี้บ้านสวนนะครับ ก็ได้อู้กั๋นหลายเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องก๋านแบ่งงานนะครับ แบ่งงานรับผิดชอบ แล้วก็แจ้งเรื่องงานพระบาท งานทำบุญขุนห้วยนะครับ แจ้งเรื่องรายรับรายจ่ายนะครับ จากนั้นแล้วเฮาก็ได้มาทบทวนถึงเรื่องผ้าอาสนะนะครับ ผ้าอาสนะตี้เฮาได้อู้กั๋นรอบแรกนะครับ อู้กั๋นรอบแรกว่าแต่ละบ้านรับผิดชอบกั๋นไปเต้าใดนะครับ เรียบร้อยหรือยังนะครับ เฮาก็เอาเรื่องราวนี้มาอู้กั๋นนะครับ ก็ผลสรุปว่าแต่ละบ้านเรียบร้อยดีนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ ได้ทำต๋ามตี้เฮาอู้จ๋ากั๋นเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ แม่ลานเอาไป 10 ผืนนะครับ นอก อบต. นะครับ อบต. ไป 10 ผืน นอกนั้นหมู่บ้านละห้าผืนนะครับ ก็เรียบร้อยดี แล้วเฮาก็ได้มาอู้กั๋นวางแผนก๋านแบ่งงานนะครับ แบ่งงาน วางแผนเกี่ยวกับเรื่องก๋านทำตุ๊กต๋าเรื่องรายจ่ายนะครับเนาะ ทำตุ๊กต๋าเรื่องรายจ่าย เรื่องในงานของเฮานะครับ เรื่องในงานของเฮาว่าค่าใช้จ่ายมันจะเรื่องนักน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรื่องโรงทานนะครับ เรื่องโรงทาน เรื่องก๋านแบ่งงานรับผิดชอบ เรื่องทำกิจกรรมนะครับ พิธีต่างๆ นะครับ เกี่ยวกับใผรับผิดชอบเรื่องอะหยังกั๋นไปพ่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไอ้ขบวนแห่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องขบวนแห่ เกี่ยวกับเรื่องกวนข้าวติ๊บนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับตี้ว่าเฮาจะได้บอกบุญไปตังหน้านะครับ ก็คือก็ได้มาอู้กั๋นนะครับ มาได้อู้กั๋นเรื่องตี้ว่าเฮาจะทำบุญต่อไปตังหน้านั้น เฮาจะหล่อรูปเหมียนครูบานะครับ เฮาจะหล่อรูปเหมียนครูบาตี้ว่า ตี้เฮาได้ทำตี้ผ่านมา เฮาบ่ได้บอกใผนะครับ เฮาบ่ได้บอกใผเต้าตี้ควรนะครับ ก็เลยกึ๊ดใหม่นะครับว่า ตังครูบานะครับ วัตถุประสงค์ว่าเฮาจะต้องก๋านใค่หื้อเข้าเถิงศรัทธาทั่วทุกคนในตำบลแม่ลานเฮา ทั่วทุกคนตี้เป๋นนักศีลนักบุญนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอลี้ เฮาจะได้บอกทั่วถึงกั๋นทุกคนนะครับ ดังนั้นวันพูกนี้นะครับ ผมก็จะได้น้อมนำเอารูปเหมียนครูบานะครับ ไปประชาสัมพันธ์บอกบุญตี้ วัดพระพุทธบาทดอยถ้ำนะครับ จะเริ่มตี้เป๋นพระพุทธบาทก่อนนะครับ พระพุทธบาทดอยถ้ำ จากนั้นนะครับ ก็จะได้ไปตี้พุทธบาทผาเผิ้งนะครับ จากนั้นก็จะไปตี้พระบาทหนองจอกนะครับ เฮาจะไปประชาสัมพันธ์บอกบุญเรื่องก๋านหล่อรูปเหมียนครูบาศรีวิชัย ครูบาเจ้าไชยวงศานะครับ ตี้เฮาได้ทำกั๋นไปครั้งแรกนะครับ ก็คือบ่ได้บอกนะครับ บ่ได้บอกก็ถือว่าเฮาบ่ได้ศรัทธาเต้าตี้ควรนะครับ ก็ได้มาพิจารณากั๋นใหม่ว่าเฮาจะเข้าเถิงศรัทธาจาใด ต๋ามตี้ครูบาได้บอกกล่าวไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ เฮาก็จะได้บอกบุญหื้อกับศรัทธาทั่วเถิงกั๋นทุกหมู่บ้านทุกตำบล ในพื้นที่ของเขตอำเภอลี้ของเฮานะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เพียงเต้านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ตี้หวังว่าจะได้รับบุญกุศลอันนี้อย่างแรงกล้ากับศรัทธาป้อแม่ปี้น้องตี้เป๋นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเจ้าไชยวงศาต่อไปนะครับ ครับ ขอสวัสดีตี้อี้นะครับ